สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชงชอบเล่าชอบไลค์นะคะ วันนี้นะคะ จะมาดู เราจะมาฉีดหญ้านะคะ เราก็เลยจะต้องดูว่าหญ้าที่เราจะไปฉีดนะจะฉีดหญ้าในไหนนะคะอันนี้เราจะไปฉีดในหญ้า ก้ายางบัดดิ้งนะคะ เพื่อ เราฉีดไปแต่เราจะไม่ให้หญ้ายาที่เราไปฉีดนะคะ โดนต้นยางเนาะเพราะว่าจะไม่สามารถติดตาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูหัวฉีดกันดีกว่า เราจะเอาหัวฉีดแบบไหนนะคะ หัวฉีดยาหญ้านะคะอันนี้เขาจะต่อตรงไว้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เขาจะต่อตรงไว้ เราก็จะต้องเอานี่เลยหัวฉีดงอเลยนะคะ เพื่อให้เราบังคับยาได้สะดวกนะคะ เพราะว่าถ้าเป็นหัวฉีดตรงแบบนี้นะคะเขาก็จะแผ่ น้ำก็จะแผ่ไปข้างๆนะคะ คือเขาจะออกทางรูเนาะ ทางรูนี้นะคะ เขาจะออกทางรูนี้ออกไปข้างๆหมดเลยนะคะ กระจายไปข้างๆ แต่ถ้าเราใส่หัวงอแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ อันนี้จะเลอะหน่อย ถ้าเราใส่หัวงอแบบนี้ หัวฉีดนะคะ ก็จะ คุ้มไปข้างล่างนะคะ เราก็สามารถบังคับหัวฉีดได้นะคะ อันนี้ก็คือเทคนิคนะคะ ในการฉีดยาหญ้านะคะ เราต้องดูว่าถ้าเราฉีดยาในยาที่มีของที่เราจะเอาไว้ไม่ให้เขาโดนยาให้โดนยานะคะ เราก็จะต้องเอาหัวฉีดงุ้มเข้าหน่อยนึงนะคะ งุ้มงอนะคะ อันนี้ก็เรามาเปลี่ยนหัวฉีดกันเลยดีกว่านะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาเปลี่ยนหัวฉีดกันดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นหัวฉีดที่เราเปลี่ยนเนาะ นี่เปลี่ยนกันเลยค่ะ เราต้องทำให้แข็งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเขาจะสะดวกมากนะคะ เวลาที่เราฉีดน้ำยามันจะไม่ได้ออกมาทางนี้นะคะ ทางร่อง นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้หัวเมื่อกี้ที่เราถอดนะคะ เราก็เอาใส่ ในหัวยอดแบบนี้นะคะ ในปลายอีกข้างหนึ่งของข้องอนะคะ ใส่เลย ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า อันนี้ก็คือ หัวฉีดที่เราจะไปฉีดในไร่ของเราหรือในที่ที่มีของที่มีต้นไม้ที่เราไม่อยากให้ยาไปโดนนะคะ แต่จะโดนเฉพาะหญ้าเราสามารถบังคับได้ ทีนี้เราจะเปิดดูข้างในนะคะ ว่ามันมีอะไรตันหรือเปล่านะคะ เราก็เปิดแบบเมื่อกี้เลย นี่ เห็นไหมคะ ข้างในของหัวฉีดเราจะเป็นลักษณะนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหม ยาก็จะออกมาข้างๆรูข้างๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมียางรองรับด้วยนะ ข้างในก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ โล่งๆไม่มีอะไร จะมีตรงนี้นะคะ ยาจะออกช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าตันเราก็สามารถถอดแล้วเอามาล้างเคาะได้นะคะ นี่ก็ปิดเลย โอเค แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ใส่หัวงอนะคะ ใส่ข้องอหัวฉีดยา บังคับยานะคะ ไม่ให้ถูกต้นไม้ของเรานะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็จะมาใส่ใน ให้มันติดกับถังนะคะ ให้มัน ติดกับตัวบีบ แล้วก็ถังที่เราจะฉีดยานะคะ เราไปใส่กันเลยจ้า ค่ะ อันนี้ก็คือตัวบีบถังของเรานะคะ ที่มีตัวบีบเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ในสายถังฉีดยา และทีนี้เราก็มาใส่หัวที่เรา ต่อข้อต่อข้องอแล้วเมื่อกี้นะคะ เราก็ใส่เลยนะคะ เราต้องดูด้วยนะคะว่า พอใส่ไปแล้วเขาจะอยู่ดีไหมนะคะ เกลียวเขาจะอยู่ดีไหม ถ้าอยู่ไม่ดี นะคะ เราก็สามารถที่จะใส่ผ้าพันเกลียวได้นะคะ
เราก็
ซีลพันเกลียว หรือใครๆก็เรียกว่า ผ้าพันเกลียวก็ได้นะคะ ทำให้ของเขา ยาไม่ออกนะคะ เกลียวแน่น ทำให้เกลียวแน่นแล้วยาไม่ออก อ่ะ โอเค เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ขันอีกหน่อยนึงนะคะ เพื่อให้ ความแน่นนะคะ ความแน่น โอเค เสร็จแล้วค่ะทุกคน เท่านี้ก็เตรียมฉีดได้แล้วนะคะ อันนี้ก็อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เราก็ประกอบแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็ไปฉีดกันเลยดีกว่านะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ชาร์จแบตแล้วเรียบร้อยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ฉีดยา แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกคนนะคะที่แวะเข้ามา ชมนะคะ ให้กำลังใจเจ๊ชงนะคะ แล้วก็ก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เจ๊ชงด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปนะคะ ขอบคุณจ้า